ยสาธุเด้อเทวบุตรอยู่สันหา
อยู่ในส่วนของขบวนนำส่วนที่สามนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งท่านจะได้รับชม
โอ้ยสาธุเด้อเทวดาอยู่สันส
ปราสาทผึ้งขบวนที่หนึ่งี ซึ่งกำลังเตรียมความพร้อมนะครับซึ่ง
ธรณีสูงเก่าอินตาเท่าผู้ดังนี้
รับรองว่าขบวนเนี้ยเปิดหัวมาเนี่ย โดยความรู้สึกผมที่ผมได้ชมรายละเอียด
ทั้งเจ้าที่บนบ้านทั้งเจ้าทานวังม
ขบวนที่หนึ่งที่จะเริ่มต่อจากนี้
ูสาธุเด้อ
มีสิทธิ์
มือนี้แล้วที่มาแอแอนป้อนมือละพ่อให้เจ้าเบิก
คว้าแชมป์เหมือนกัน อยู่ที่ดุลพินิจของคณะกรรมการ
ที่มาแอแอนป้อน
นะครับซึ่งการให้คะแนนปราสาทผึ้ง
สนามกว้างให้เจ้าเห็น
นะครับปราสาทผึ้งโบราณปราสาทผึ้งประยุกต์ ปราสาทผึ้งสร้างสรรค์
สนามกว้างให้เจ้าเห็นนา
มีคณะกรรมการ ลงไปให้คะแนน
นา
บริเวณสถานที่จัดทำปราสาทผึ้งมาก่อนแล้วนะครับ เออเออ บางท่านนั่งอมยิ้ม
สาธุเด้
บอกว่าโอ้ยนึกถึงสมัยเป็นเด็กเด้
อเอ้ยน้องสู่คนเอ้ย แม่นไผว่าเมืองสกุลห่างพี่น้องเอาอย่าเฝ้าว่า
เอา
มันสิโฟบาลามักแต่งสร้างจากหวยไป
นี่แหละครับลำเพลินสะเมินใจ นะครับผมไม่รู้จะแปลว่าอะไร
นี่กะบ่ได้มองข้องกะบ่ได้เศร้าเศร้าโฮงบ่ได้เก่า สาธุเด้อ
ขอบคุณท่านชูศักดิ์ลูกยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครที่เกียรตินั่งเป็นกำลังใจให้กับขบวนแห่นะครับ
ขอบรรเลงหมอเหยาเลยค่ะท่านของแม่หมอโอปอ
ขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครท่านวีระเริกวณิชกุล
อาสวัสดีค่ะ
ท่านรองสราวุฒิสุวรรณจูทะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะครับ
เงินเอบุญมันเอกะบ่ทอเทดี
ท่านรอง
ก้อยกะว่าบ่พอเขามาเดือนเขากะบ่ปาน
วีรวิทย์ วีระรัตน์นะครับท่านรองชื่ออ่านยากจริงๆนะครับท่านรองอัดนะครับ
มาซ่อนดินซ่อนหน้าซ่อนห่น้าทงใหญ่ใหญ่
ทานปลัดจังหวัดสกลนครใช่ไหมท่านพจตู่ท่านเอกภพโสพล
มาซ่อนหน้าทงไต บ่มีใดจะวางดำเอ
ดูขบวนต่อไปนะครับเดี๋ยวปิดท้ายของอบจเราก็จะเริ่มเปิด
ละนา
ถนน
มาค่ะ
วัฒนธรรม
สวัสดีกรรมการนะคะสวัสดีค่ะ
เพื่อชื่นชมปราสาทผึ้ง หนึ่งเดียว ในประเทศไทย ที่สกลนครนะครับ
โอ้ยมาเถอะมาเอาแนวมันเมื่อไว้
งานนี้เราได้รับการสนับสนุน
ละมาเอาในมันเมื่อวาง
จาก จังหวัดสกลนครโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร
ท่านผู้ใดขี้ขาดบ่มีได้เจ้าเฮ็ดแนวนา
องค์กรร่วมจัดนะครับกระทรวงวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครโดยมอบหมายให้เทศบาลนครสกลนครเป็นแม่งานในการจัดงาน
หมอเหยา
ประเพณีแห่ปราสาทผึ้งประจำปี
สกลนค ร
สองพัน
หมอเหยาโสภาตำเนพีรวิทย์สวัสดีค่ะ
ห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับการสนับสนุนจากภาคเอก จำนวน หกสิบสาม บริษัทร้านค้านะครับ ต้องขอขอบคุณ มาณโอกาสนี้เป็นช่วงๆไปนะครับ
พี่น้องเอ๋ยมาม่วนแท้ดี
เริ่มต้น ขอขอบคุณบริษัท
ขั้นว่าบุญเมืองเลยกาบ่ทอ
ปุ๋ยเอ็มสกลนครจำกัด
ขั้นว่าบุญทองเก่า
บริษัทโรงสีสีผสมค้าข้าว
ขั้นเดือนเก้ากะบ่ปาง
ร้านสกลนคร เซอร์วิสโอเอ บริษัทย่อมวงโลหะกิจฟิตติ้ง